ถ้าอยากมีนะครับช่วยกันบริจาคลงไปเยอะๆนะครับเพราะว่าแกนแกนนำนะครับแดงฝั่งธนทั้งสิบห้าเขตจะได้จัดแบบนี้ทุกๆเดือนของวันที่เจ็ดนะครับแล้วตอนนี้ เรามี นิสิต นักศึกษา ผู้มีใจรักประชาธิปไตย และร่วมต่อสู้กับนปช ต่อต้านเผด็จเผด็จการมาตั้งแต่ต้นนะครับและวันนี้เขาจะมาร่วมกับเราครับขอเสียงตบมือต้อนรับกับ นนปชนิสิตนักศึกษาเพื่อประชาธิปไตยครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ ตอนนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้พี่สาวด้วยครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับเพื่อไฟห้าร้อยบาทครับตบมือดังๆเลยครับ พบกับนิสิตนักศึกษาครับเพื่อประชาธิปไตยต่อเลยครับ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวธนบุรีทุกท่านครับ วันนี้นะครับพวกเรานะครับในนามนิสิตนักศึกษานะครับผมก็ได้ต่อสู้นะฮะเคียงข้างกับพ่อแม่พี่น้องกันมาก็เนิ่นนานพอสมควรนะครับเหนื่อยไหมครับพี่น้องครับ สู้ไหมครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับพวกเรานะครับร่วมพลิกประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะไกลหรือจะใกล้อีกนานขนาดไหนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับอดทนอดกลั้นแล้วก็สู้กันต่อไปจับมือเคียงข้างกันต่อไปได้ไหมครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับในฐานะตัวแทนของนักศึกษาวันนี้นะครับพวกเรานะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้วกันนะครับวันนี้พวกเรานะครับถึงเป็นเพียงแค่ประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์นะครับแต่วันนี้พวกเราก็ไม่เคยนะครับที่คิดจะย่อท้อนะครับแต่ก็จะต่อสู้กับพ่อแม่พี่น้องต่อไปครับพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ผ่านฟ้าราชประสงค์นะครับเหตุการณ์นะครับที่ผ่านมานั้นนะครับนับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนนะครับประชาชนตลอดจน ชาวโลกนะครับที่ดูเราอยู่นะครับก็ยอมรับไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สลายการชุมนุมหรือแม้กระทั่งยุทโธปกรณ์ที่เข้าสลายการชุมนุมทำร้ายคนเสื้อแดงทำให้เกิดมีการเสียชีวิตถามว่าวันนี้ยังไม่มีผู้รับผิดชอบเลยพ่อแม่พี่น้องครับแม้แต่กระทั่งพลตรีขัตติยะสวัสดิผลนะครับ เป็นถึงพลตรีนะครับแต่กลับต้องมาเสียชีวิตต้องมาจบชีวิตข้างถนนถามว่าวันนี้ ประเทศนี้จะไม่ทำอะไรเลยหรืออย่างไรถ้าเกิดเป็นประเทศอื่นนะครับเขาปิดประเทศล่าไปแล้วครับพี่น้องครับใช่ไหมครับ คนอย่างระดับพลตรีนะครับคนระดับนายพลต้องมาจบชีวิตแต่ยังหาผู้ที่ฆ่าท่านยังไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องเสื้อแดงทุกๆท่านผู้ที่รักความยุติธรรมผู้ที่รักประชาธิปไตยนะครับร่วมเปลี่ยนแปลงกันนะครับ อย่าลืมกันละกันนะครับว่าพวกเราไม่มีใครนะครับเราจะมีกันและกันตลอดไปใช่ไหมครับพี่น้องครับ ในฐานะที่เป็นลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคนและในฐานะที่เป็นนักเรียนนักศึกษาที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเสียภาษีส่งให้พวกเราได้เล่าเรียนมาโดยตลอดพ่อแม่พี่น้องครับณวันนี้ก็ต้องบอกได้นะครับว่าพวกเราก็ทนไม่ได้เหมือนกันนะครับกับการบริหารของรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับชุดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าณวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการสลายการชุมนุมหรือว่าการทำร้ายประชาชนหรือแม้กระทั่งการใช้อำนาจกดขี่ประชาชนซึ่งพวกเรายอมรับไม่ได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นประชาชนนะครับและพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน เราจะต้องร่วมมือกันนะครับจับมือไปด้วยกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้ประกาศพรกอีกสักสิบฉบับร้อยฉบับนะครับเราก็จะสู้ไปด้วยกันใช่ไหมครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เชื่อมั่นว่าพ่อแม่พี่น้องก็คงจะมี ใกล้ช่วงนี้นะครับก็เป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะไม่พูดถึงนะครับก็ใกล้จะช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็เลือกคนดีเข้าสภาแล้วกันครับพี่น้องครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกับประธานที่ปรึกษาของบูมแล้วกันนะครับผมผมบูมนะครับนนปชนะครับในนามประธานเดี๋ยวพบกับพี่ของผมนะฮะประธานที่ปรึกษานนปชอีกท่านหนึ่งขอเสียงปรบมือครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับ ผมซิมนะครับเป็นประธานที่ปรึกษากลุ่มนนปช หรือว่าเป็นที่รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งก็คือกลุ่มนักศึกษา นะครับจริงๆก็ต้องบอกว่ามายืนจุดเนี้ยวันเนี้ยเหนื่อย ท้อ แล้วก็ล้ามาก แต่พวกผมคิดกันได้อย่างเดียว ว่าเหลือเวลาอีกเพียงแค่ยี่สิบหกวันครับพี่น้อง อีกแค่ยี่สิบหกวันพวกเราจะเป็นอิสระ พวกเราจะจะได้ทวงสิทธิ์ของพวกเราคืน ถูกไหมครับพี่น้อง พี่น้องรู้ไหมครับจริงๆผมเนี่ยเอ่อออกมาต่อสู้ไม่ได้เคลื่อนไหวมากับกลุ่มไหนเลย ก็ต้องบอกว่ามาเป็นคนสุดท้ายของนนปช แล้วก็มาเป็นประธานที่ปรึกษา สมัยก่อนเนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมทำงานเป็น ดีเจเป็นพิธีกร แล้วก็มีรายการแต่สุดท้ายเนี่ยต้องถอดทุกอย่างทิ้งครับพี่น้อง เพียงเพราะว่าผมเป็นคนเสื้อแดง และสื่อเขาไม่ยอมรับคนเสื้อแดงครับพี่น้อง พี่น้องครับหลายๆคนอาจจะบอกคนเสื้อแดงเป็นไพร่ เป็นคนลากหญ้า จะเป็นยังไงก็ช่าง แต่พี่แก้วก่อแก้วพี่กุลทองบอกผมไว้ว่าซิมทุกครั้งมึงขึ้นเวทีพูดไปเลยว่าเนี่ยไพร่คนนี้แหละขับรถสปอร์ต ไพร่คนนี้แหละเรียนอินเตอร์มาตั้งแต่เด็ก และพี่น้องรู้ไหมครับว่าไพร่อย่างผมเนี่ยมีอีกเป็นล้านล้านคนเลยครับพี่น้อง คุณจะพูดได้ยังไง ว่าคนเสื้อแดงเป็นคนกลุ่มน้อยของประเทศถ้าคนเสื้อแดงน้อยจริงๆเนี่ยทำไมสมัยพรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่นั่งเกิดขึ้นได้ครับพี่น้อง ผมมั่นใจว่าคนไทยเกินห้าสิบล้านคนเป็นคนเสื้อแดงครับพี่น้อง แต่มันติดอยู่อย่างเดียวว่ากล้าที่จะออกหรือไม่กล้าพี่น้องครับไม่ต้องคิดมาก ทุกครั้งที่เกิดการชุมนุม อย่างเดียวที่เราทำได้เพื่อช่วยพวกเราเองคือพาพวกมาเยอะๆ เพื่อนที่เป็นเสื้อเหลือง เพื่อนที่เป็นเสื้อหลากสีเราไม่ต้องไปตัดเขาเราโทรไปหาเขาเลยแล้วบอกเออขอโทษ ทะเลาะกันเรื่องการเมืองไม่เป็นไรขอโทษแต่ฉันเนี่ยอยากให้คุณมาฟังว่าความจริงเนี่ยเป็นยังไง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายครับพี่น้อง คนที่เข้าใจผิดคนที่หลงผิดเนี่ยได้มารับรู้ความจริงแค่นิดเดียวเข้าไป spark อยู่ในหัวน่ะหน้ามือเป็นหลังมือล้านเปอร์เซ็นต์ครับ พี่น้องครับ ผม ยอมรับว่าผมอยู่จุดเนี้ยผมยืนอยู่บนเวทีผมไม่ได้ใส่เสื้อสีแดง ผมเป็นคนเสื้อแดงเต็มตัวแต่ที่ผมใส่เสื้อสีนี้ เพราะผมไว้ทุกข์และไว้อาลัยให้กับประเทศไทยและวีรชนผู้เสียชีวิตทุกๆคนครับพี่น้อง นับครั้งได้ตั้งแต่วันที่สิบเก้าพฤษภา น้อยครั้งที่ผมจะใส่สีแดง มันเกินที่จะเยียวยาเกินที่จะทนแล้วครับพี่น้อง ท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกเพียงแค่หนึ่งปี สี่เดือนกับอีกยี่สิบสองวัน ท่านกู้เงินไปแล้ว หนึ่งจุดสี่หก ล้านล้านบาท หนึ่งจุดสี่หก ล้านล้านบาทเนี่ยคิดเป็นนาทีนะครับพี่น้องตกนาทีละสิบสองล้านบาท แล้วเงินที่กู้มาหายไปไหน ขับรถออกไปต่างจังหวัดถนนยังไงเป็นอย่างเดิม การศึกษาเป็นยังไงก็เหมือนอย่างเดิม รักษาฟรียังไงก็เหมือนอย่างเดิม แล้วคุณเอาเงินของประชาชนที่คุณบอกว่าคุณกู้มาแล้วคนไทยทุกคนต้องเป็นหนี้ไปไว้ที่ไหนล่ะพี่น้อง มัน จริงๆต้องบอกว่า สิ่งที่พลเอกเปรมพูดเนี่ย สิ่งที่ถูกต้องเลยนะที่ท่านบอกว่าประเทศไทยโชคดีที่ได้นายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี พี่น้องรู้ไหมครับว่าทำไม เพราะเพียงเวลาแค่สองปีกว่าๆเนี่ย ประเทศไทยได้เงิน หนึ่งจุดสี่หก ล้านล้านบาท แต่ความซวยที่มากกว่านั้นเนี่ยคือเขาเอาเงินเราไปและพวกเราทุกคนต้องมาใช้หนี้แทน ถูกต้องเหรอครับพี่น้อง ไข่ชั่งกิโล คิดกันได้ยังไง น้ำมันต่อแถวซื้อทำกันได้ยังไง และที่มากกว่านั้นผมเคยเคยฟังท่านพูดในสภาบอกว่าเอ่อ ท่านพยายามจะกดราคาน้ำมันดีเซลนะฮะให้ต่ำกว่าสามสิบบาทอ่ะผมไม่เถียงมันไม่ถึงสามสิบหรอกแต่ขับไปดูที่ปั๊มเลยดีเซล ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า บาท ท่านบอกว่าท่านกดราคาดีเซลเนี่ย เพื่อช่วยคนรากหญ้ารถกระบะต้องเติมน้ำมันดีเซลผมเข้าใจ แต่ทำไมท่านไม่มองล่ะครับ มอเตอร์ไซค์อีกสิบเจ็ดล้านคันบนประเทศเนี่ยทั่วโลกไม่มีมอเตอร์ไซค์คันไหนหรอกเติมน้ำมันดีเซลพี่น้อง เบนซินเนี่ยจะสี่สิบอยู่แล้ว ท่านพูดได้ยังไง ท่านพูดท่านโอเคผมยอมรับท่านอาจจะไม่ได้โกหกแต่ท่านพูดไม่หมดพี่น้อง ยังจะไหวกันไหมฮะ ผมถามพี่น้องตรงพี่น้องสบายดีกันไหมครับ บางคนก็บอกสบายบางคนบอกไม่สบายไม่เป็นไร แต่ผมมั่นใจว่าอีกยี่สิบหกแค่ยี่สิบหกวันพี่น้องคนไทยทุกคนจะต้องสบายมากกว่านี้ จะ no vote no word ก็เรื่องของคุณ คุณไปทำป้ายบอกอย่าปล่อยสัตว์เข้าสภาโอเคคุณไม่เอาสัตว์เข้าคุณจะเอาแพะเข้าหรือยังไง มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง ผมในฐานะนักศึกษาเนี่ยเคยนั่งประชุมกันกับกลุ่มนักศึกษา นะฮะแล้วก็นั่งคุยกันว่าอนาคตเนี่ยถ้าเกิดประเทศไทยยังเป็นอย่างเงี้ย อนาคตจะเป็นยังไงก็สรุปง่ายๆพี่น้องนึกภาพตามนะครับ เด็กคนหนึ่งเดินอยู่ข้างถนน ใส่กางเกงขาสั้นอะเด็กนักเรียน แต่ต้องหนีบรองเท้าแตะไปเรียนพร้อมกับเสื้อผ้าลุ่งลิ่ง ทำไมข้อหนึ่งที่เสื้อผ้าลุ่งลิ่งเพราะเงินมันหมดแล้วไม่มีตังค์ซื้อเสื้อผ้าใหม่ ทุกอย่างแพงไปหมด ข้อที่สอง ที่ต้องเดินเนี่ยเพราะไม่มีปัญญาจะเอามอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมัน ลิตรละสี่สิบ จะขี่วัวขี่ควายก็ไม่ได้เพราะผมมั่นใจว่าพี่น้องหลายท่านขายวัวขายควายส่งเสียให้ลูกหลานเรียนเรียบร้อยแล้ว และที่หนักมากกว่านั้นเนี่ยที่ต้องหนีบรองเท้าแตะและไม่ใส่รองเท้านักเรียนเพราะอะไรรู้ไหมครับพี่น้อง เพราะน้ำเนี่ยมันท่วมทุกๆที่ที่มันไม่เคยท่วมอ่ะพี่น้อง วัยรุ่นเขาพูดคำเดียวบอกสวดยอดจริงๆเลย มันสวดยอดมากเลยรัฐบาลชุดเนี่ย ไม่ทนไม่เอาเลือกตั้งจะเลือกพรรคไหนไม่สำคัญครับพี่น้องแต่พี่น้องจำไว้ เลือกแค่คนดีเข้าสภา พี่น้องชัดเจนนะคนดีเท่านั้นเข้าสภาไม่เอาแพะไม่เอาสัตว์ไม่เอาใครทั้งนั้น จริงๆวันนี้พวกผมมีเวลาแค่ยี่สิบนาทีครับพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวมีศิลปินและมีวิทยากรอีกหลายท่านนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็น กำลังใจให้กับนักศึกษาเราต้องยอมรับว่านักศึกษาเนี่ยมีไม่เยอะ นะฮะเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อการเรียนนะขึ้นมาขึ้นเวทีเสื้อแดงเนี่ยที่มหาลัยมีปัญหาทันที ออกมายืนคู่กับอย่างเงี้ยมีปัญหาผมไปออกรายการเอเชียอัปเดตกับพี่อิ๋วสุภรัตน์นาคบุญนำ กับอาจารย์คณินบุญสุวรรณตื่นเช้ามามีเรื่องเลยครับอาจารย์บ่น อย่าไปกลัวพี่น้อง ใครมีลูกตามลูกมีเพื่อนตามเพื่อนมาเถอะ คุณพูดได้ยังไงว่าการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของของคนระดับเราเป็นเรื่องของผู้ใหญ่มันไม่ใช่ เดินออกจากบ้านก็เสียตังค์แล้ว ทุกอย่างแพงไม่ใช่การเมืองแล้วเรื่องอะไร พี่น้องครับฝากไว้แค่นี้พบกันเวทีหน้านะฮะผมซิมนะครับตอนประธานที่ปรึกษานนปชนี่น้องบูมเป็นน้องชายสุดที่รักวันนี้ใส่เสื้อไว้อะไรครับเตรียมตัวเข้าคุก ขอบคุณมากครับพี่น้อง